นเชิญค่ะ ค่ะ ขอพูดถึงประวัติของคุณวีรพรนิติประภาก่อนนะคะ จริงๆแล้วคุณวีรพรนะคะ หรือว่าพี่แหม่มนะคะ เคยทำงานโฆษณาออกแล้วหลังจากนั้นก็ออกมาทำงานอิสระนะคะ เป็นทั้งดีไซเนอร์นะคะ แล้วก็มีการออกแบบงาน art ต่างๆนะคะ เคยทำเครื่องประดับนะคะ ขายของออนไลน์ รวมถึงเขียนนวนิยายด้วยนะคะ จากที่เคยได้เขียนเรื่องสั้นมาบ้าง แต่ก็ รางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลล่าสุดเลยนะคะ ก็ ในโอกาสนี้ก็ขอมอบเวทีนี้ให้กับน้องวรเมธชัยมงคลค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีท่านผู้อ่านที่รักทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมเสวนานักเขียนพบผู้อ่าน ช่วงนี้ตลอดระยะเวลา 1 ชั่วโมง 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาในวันนี้เราก็จะมาพบกับนักเขียนหญิงนะคะที่มี ชื่อเสียงโด่งดัง ระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมากับชื่อนวนิยายที่ฟังดูแปลก และที่สำคัญนี่นะคะนิตยสาร Writer ได้ยกนวนิยายเรื่องนี้ให้เป็น Book of the Year ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้วิทยากรที่จะมาร่วมเสวนากับเราได้นั่งอยู่ข้างๆกับผมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณวีรพรนิติประภาครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาสู่ความเป็นตัวเองดีกว่านะคะ หนูไม่อยากแอ๊บแมนแล้ว
ได้ค่ะ
<laughs> มันรู้สึกแบบมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ จริง ๆ แล้วเราเคยเจอกันแล้วพี่แหม่มขออนุญาตเรียกพี่แหม่ม
ได้ค่ะ
นะคะ เราเคยเจอกันแล้วตอนงานเสวนาที่ภาควิชาภาษาไทยจัดขึ้นนะคะ ตอนนั้นก็ทำให้เราได้รู้จักนวนิยายเรื่องนี้ ได้ข่าวว่าเป็นนวนิยายเรื่องแรกของชีวิต
ค่ะ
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 ตื่นเต้นไหมคะกับการได้รับรางวัลซีไรต์ซึ่งเป็นรางวัลที่ เป็นที่สุดของรางวัลหนังสือแล้ว
ถามว่าตื่นเต้นไหมมันธรรมดาค่ะ แต่ไม่ก็ไม่ถึงกับตื่นเต้นมากมันเพียงแต่ว่าเออได้เหรอ <laughs> เป็นอย่างนั้นมากกว่าค่ะ
คาดหวังไหมคะตอนแรกตอนที่เขียนนั่งเขียนมันต้องคิดว่าฉันเขียนแล้วฉันต้องได้
คาดหวังที่จะได้หนังสือดีๆสักเล่มหนึ่ง
ค่ะ
คาดหวังว่าจะได้หนังสือที่แบบที่คุณยังไม่เคยอ่าน คือแบบไม่ธรรมดาไม่ ฮัลโหล แบบไม่ธรรมดาเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คาดหวังตรงนั้นมากกว่าแต่ว่าคาดหวังรางวัลมันไม่ได้อยู่แล้ว ระหว่างการเขียนเนี่ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า มันจะเสร็จเมื่อไหร่อ่ะ สำหรับคนเขียนนิยายนะคะถ้าเกิดว่าท่านผู้อ่านไม่เคยทราบก็คือคุณเริ่มเรื่องแล้วคุณไม่รู้มันจะจบไหมอ่ะ คุณไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่จบอย่างไรด้วยซ้ำคุณก็นั่งเขียนไปตะบี้ตะบอยไปจนมันจบ อย่าว่าแต่คาดหวังรางวัลเลยบก.จะซื้อไหมบก.ใครคนอ่าน ที่ไหนจะขายราคาเล่มเท่าไหร่
ค่ะ
<laughs> คือไม่รู้
คิดไปเยอะมาก
คือไม่ได้คิดเลยเลย คือคิดได้แค่เขียนน่ะนักเขียน
คิดได้แค่เขียน
นักเขียนคิดได้แค่เขียนแล้วไม่สามารถแบบ เฮ้ยเดี๋ยวจะต้องได้รางวัลว่ะจะต้องดังแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยมัน
คือฉันอยากเขียนก็เขียนไปไม่ได้คิดถึงรางวัลอะไรเลยแต่สุดท้าย
ถ้าพระเจ้าอวยพรคือขอให้เขียนจบ
ขอให้เขียนจบ
ขอให้เขียนจบก่อนคิดแค่นั้น
ค่ะ
ค่ะ
และสุดท้ายมาคุณพันลบสามสีบก.มติชนก็ตัดสินใจ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะตอนที่แบบ ตีพิมพ์แล้วอนุญาตให้ตีพิมพ์อะไรเงี้ยกรี๊ดไหม
อาการเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> มันคืออะไรคะ
คือแบบว่ากรี๊ดก็กรี๊ดไม่ออกอ่ะ
ดีใจหรือว่าแบบโอ๊ย คือ
คือแบบเฮ้ยเขาจะพิมพ์แล้วอ่ะแล้วก็หมายถึงว่ามันไม่ค่อยยากไงคะ
ตื้นตันใจ
วันหนึ่งเขาก็โทรมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยพี่ผมอยากพิมพ์ว่ะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยง่ายอย่างนั้นเหรอโอเคตกลง
ช่วงระยะเวลา3 ปีที่เขียนนี้ก็คิดก็แอบคิดอยู่ในใจอยู่มั้งคะว่าเอ๊ะใครจะตีพิมพ์ของฉันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ คือเวลาคุณเขียนหนังสือเนี่ยมันเป็นด้านเดียวนะคะสำหรับนักเขียนน่ะคุณเขียน ไม่ว่ามันจะดีแค่ไหนคุณจะทุ่มเทมันยังไงคุณจะแบบว่า เอามีดปักอกตัวเองเขียนจะอย่างไรก็แล้วแต่มันเป็นเพียงแค่เศษกระดาษจนกว่าว่ามันจะถูกอ่านดังนั้นการตอบรับว่าเฮ้ยมีคนตีพิมพ์เนี่ยมันคือการทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย มันกำลังจะเป็น
ค่ะ
สมบูรณ์แบบแล้วเมื่อมันกำลังจะถูก
แบบที่เราตั้งใจว่า
มันกำลังจะถูกอ่าน
ใช่
ส่วนเอ้ว่าคนอ่านอ่านแล้วจะชอบไม่ชอบอันนั้นอีกเรื่องนึงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหน้าตาแกเป็นยังไง
<laughs> ตีพิมพ์ครั้งแรกปี
56 เดือนธันวาค่ะปลายปี
56 2556 ธันวา56
ค่ะ
หลังจากนั้นก็พอได้รับรางวัลเนี่ยเป็นตีพิมพ์ครั้งที่3แล้วหรือเปล่าคะ
ตอนนี้7แล้วค่ะ
ไม่ค่ะตอนที่ได้รับรางวัลซีไรต์ตอนนั้นครั้งที่ 3ถ้าจำไม่ผิดคือครั้งที่ 3เนี่ยได้รับรางวัลซีไรต์เลยตอนนั้นปกยังไม่ใช่แบบนี้
3 ค่ะ 3 ค่ะ ค่ะ ปก
นะคะเป็นปกเป็น
ปกนี้แล้วค่ะ
ไม่ตอนเล่มแรกอะค่ะ
อ๋อเล่มแรกเป็น
เล่มแรกจะเป็นรูปเขาวงกต
ใช่ใช่
เล็กๆนะคะอยู่ตรงกลางแต่พอหลังจากได้รับรางวัล
ค่ะ ขอโทษนะคะท่านผู้ฟังใครอ่านแล้วบ้างไหมคะ เฮ้ย มีคนอ่านเยอะอุ้ยโชว์ด้วย
ก็ถ้าจะมาสัมภาษณ์เรื่องของนวนิยายเนี่ยแน่นอนสุดเราต้องพูดถึงพื้นฐานหรือว่า แรงบันดาลใจที่แบบ โอ้ฉันอยากเขียนมากเลยเพราะเรื่องนี้อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่แหม่ม เขียนออกมาอย่างนี้เขียนเรื่องนี้แล้วสร้างชลิกากับชาลิยาให้อยู่ในรูปแบบของผู้หญิงแบบเนี้ย อะไรคือแรงบันดาลใจคะ
แรงบันดาลใจจริงๆมาจากความขัดแย้งทางการเมืองนะคะ
งั้นแสดงว่ามันต้องเกี่ยวกับการเมือง
เรา มันไม่เกี่ยวกับการเมืองดิมันเกี่ยวเฉพาะแค่ความขัดแย้งอะ ในหมายถึงว่าณตอนหนึ่งณตอนนั้นตอนที่คุณจะเริ่มเขียนเท่านั้นเองที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันตีกันนะมันตีกันหนักตีเยอะมากมันตีกันแบบว่า ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยเผชิญหน้ากับประเทศที่มีความขัดแย้งสูงขนาดนี้เลยช่วง10 ปีที่ผ่านมา ขนาดว่าพูดอะไรกันไม่ได้แม้แต่คำเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตรงนั้นมั้งคะที่รู้สึกว่าเฮ้ย มัน อยากเข้าใจอ่ะอยากเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่ว่านักเขียนจะรู้ทุกอย่างนักเขียนไม่ได้เป็นพระเจ้าเราไม่ได้เข้าใจทุกอย่างจริงๆตอนเราเริ่มทำงานเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะเขียนถึงอะไร ในความขัดแย้ง เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ประเทศนี้เกิดอะไรขึ้นประเทศที่นุ่มนวลของเราผู้คนซึ่งเคลื่อนไหวช้าๆ พูดจากันเรียกพี่เรียกน้องตามข้างถนนคุณไม่เจอที่ไหนหรอกในโลกนี้พนันได้เลย ไม่มีที่ไหนที่คุณเดินไปแล้วคนจะทักกันเฮ้ยสวัสดีพี่ สบายดีเหรอน้องนับญาติน่ะ นับญาติกันน่ะคนไม่รู้จักกันน่ะมีประเทศนี้ประเทศเดียวคุณแล้วในช่วงความขัดแย้งที่ผ่านมามันน่าเกลียด มันน่าเกลียดมาก นะคะแล้วก็เลยเริ่มทำงานเป็นเหมือนเทอราปีมากกว่าครึ่งหนึ่ง เป็นความพยายาม ที่จะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับความขัดแย้ง นั้นๆคืออย่าหวังว่านักเขียนจะชี้นำอะไรคุณนักเขียนก็ป้าๆโง่ๆนี่แหละ <laughs> นักเขียนไม่ได้รู้อะไรหรอก
แล้วก็พอพลิกมาอ่านคำนำผู้เขียนแต่ว่าหลายท่านที่ยังไม่ได้อ่านเนี่ย แต่ตอนนั้นไอก็เป็นเหมือนกันคือตอนที่ยังไม่ได้อ่านเนี่ยพลิกมาอ่านคำนำผู้เขียนแค่ประโยคแรกก็ขนลุกแล้วมันต้องเป็นการตีกันระหว่างการเมืองแน่นอนเลยฉันเก็บจำประเทศของฉันในภาพของพื้นแผ่นดินอันนุ่มนวล ถ้าเก็บจำแสดงว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่
ใช่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่
พลิกมาหน้าต่อไป แด่ผู้สาบสูญหายในขัดแย้งแห่งสยาม
อันนี้เราล้อรักแห่งสยามวันนี้เราก็เป็นคนแก่เนอะเราก็รักแห่งสยามปรากฏว่าเด็กรุ่นใหม่ คืออะไรอะป้าอย่างเงี้ยเราเฮ้ยเวลามันก็ผ่านไป10 ปีแล้วเนาะรักแห่งสยามแป๊บๆเรายังคิดว่าเป็นเรื่องของคนรุ่นใหม่อยู่เลย ทำนองนั้น
จริงๆแล้วเราเอาความขัดแย้งทางการเมือง
คือมันขัดแย้งกันจนคุณไม่อยากพูดถึงเรื่องการเมืองข้อที่หนึ่งข้อที่สอง คนตีกันเนี่ยคุณพูดยังไงเขาถึงจะฟังอ่ะทำยังไงเขาถึงอยากจะฟังเรื่องความขัดแย้งนี้คุณพูดถึงเรื่องที่เขาอยากฟังดีกว่า
ค่ะ
ความรักไง
เขียนเรื่องรักดีกว่าถ้าเขียนเรื่องการตีกันแน่นอนมันไม่มีใครอ่านแน่นอน
เรา เขียน ใช่
หนูคนหนึ่งหนูไม่อ่านแน่นอนถ้ายิ่งกันตีด้วยการเมืองไม่เอาแน่นอนแต่ถ้าตบกันแย่งผัว
ใช่ แล้ว นั่นแหละถูกต้อง
มันจะแซ่บมากท่านผู้ชมทุกท่านหลายคงจะเป็นเรื่องของการติดละครหลังข่าวนะคะ
ไม่ ตามจริงแล้วเนี่ยนะคะเราจะพบว่าคือการขัดแย้งเนี่ยมันมีทุกที่ คนเราขัดแย้งกันที่อื่นๆก็คือเชื้อชาติศาสนาอันนั้นเป็นโซลิดอ่ะเป็นเรื่องจำเป็นที่คุณต้องขัดแย้งกันขัดแย้งกันเรื่องพื้นที่ทำมาหากินขัดแย้งกันเรื่องทรัพยากร ถูกต้อง แต่ว่าขัดแย้งก็เรื่องการเมืองการเมืองเป็นเรื่องกระจอกอะกระจอกจนไม่อยากพูดถึงอะ
เบสิกมากใช่
เป็นเรื่องใส่ความใส่ใครยกยอปอปั้นตัวเองใส่ความฝั่งตรงข้าม ก็เหมือนการหาเสียงอื่นๆอย่างที่น้องว่าตบกันแย่งผัวดีกว่า เอามันมีผลประโยชน์อะ ว่ามันแบบว่ามันเป็นสามัญสำนึกอะก็ฉันอยากได้ผู้ชายคนนี้มึงมาแยกตบกัน
ตบกันค่ะ
ถูกต้องแต่ว่าตบกันเรื่องการเมืองนี่อะไร ใช่ไหมฮะปัญหาคืออย่างนั้นมากกว่าเฮ้ยมันไร้สาระแม่งบ้องตื้น พูดก็ไม่ได้ ทะเลาะกันทุกหย่อมย่าตั้งแต่ในระดับครอบครัวไปจนถึงระดับ มากกว่านั้นภูมิภาคประเทศ
ค่ะ
มันก็เลย ทำยังไงเขาตบกันแย่งผัวหรือคิดว่าตบกันแย่งผัวมีสาระกว่าแล้วก็เขียนนิยายรักเนาะ ซึ่งหลายคนถ้าได้อ่านก็จะพบว่าเขาก็ตบกันอยู่ในนั้นอยู่เหมือนกันพอประมาณ
มันก็เป็นการเอาทับซ้อนกันเหมือนกับใส่ เขาเรียกว่าอะไรถ้าหนูเรียกนะใส่ยาถ่ายใน
อย่าถ่าย
ยาถ่ายพยาธิในไข่ทอดนะ
อุ๊ย
ไข่เจียวคือให้กินไปพร้อมๆกันเลยนะคะให้มันไปขยี้ในใจทั้งภาพของการ รักสามเศร้า น้ำเน่าเจ็บปวดร้าวรานแต่จริงๆแล้วมันมีเรื่องของการเมืองความขัดแย้งอยู่ข้างหลัง
อ่า อ่า
เพราะถ้าเราอ่านในนี้นะคะเราจะพบว่ามันจะมีเรื่องของ กระสุนปืน เสียงระเบิดคนตาย
มี sound effect ตลอดพูดแล้วอะไรอ่ะ
มีอีกอันหนึ่งเผายางรถ
<laughs> อ้าวน้องคนนี้ตายแล้ว น้องคนกินไอติมข้างหน้าตายแล้ว
มีเผายางรถด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยแสดงว่า ตั้งใจอยู่แล้วว่า จะแอบเอายัดเข้าไป โดยเอาความรักมาวางโปะข้างหน้า
ก็เป็นประเภทช็อกโกแลตเคลือบยาพิษนี่แหละค่ะ <laughs> คือคุณต้องอ่าน คุณอ่านแล้วคุณต้องสนุกกับมัน แล้วคุณจะต้องเข้าใจ message ที่เราอยากจะให้คุณคุ้นคิด
ค่ะ
ครุ่นคิด
ครุ่นคิด
คือเหมือน นักเขียนไม่สามารถจะบอกได้ว่าเฮ้ยเราทำงานที่มันสามารถจะให้คำตอบกับ เรื่องยากๆอย่างความขัดแย้ง คือความขัดแย้งของบ้านเรามันเป็นเรื่องอธิบายยากเข้าใจยากซับซ้อนมีมิติมากมายคุณไม่สามารถจะพูดมันแบบว่า1 บวก 1เป็น2มีแค่นี้นะคนหนึ่งชอบคนหน้าหล่อคนหนึ่งชอบคนหน้าเหลี่ยมสองคนเลยตีกันจบ เฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่ง่ายอย่างนั้นดิใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เมื่อมันไม่ง่ายกว่าอย่างนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณทำได้ก็คือ ทำให้คนกลับไปคิดถึงมันว่าเกิดอะไรขึ้นผ่านนิยายรักเล่มเล็กๆบางๆอย่าให้มันหนาอย่าให้เห็นแล้วไม่อยากอ่านอ่านแล้วให้ มันทำไมวะ ใช่ไหมฮะแน่นอนล่ะความขัดแย้งมีมิติมากกว่าหนึ่งแต่ใน250หน้าคุณทำได้มิติเดียวแล้วทำให้มันชัด เราก็เลือกเรื่องมายาคติ มายาคติแปลว่าคุณคิดว่ามันเป็นแต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดว่ามันเป็น ทั้งตัวคุณเองและผู้อื่นๆและสถานการณ์อื่นๆบางครั้งคุณคิดว่ามันเป็นอย่างนี้แหละแต่มันไม่ใช่อย่างนี้ เช่นกัน ความรักก็เป็นมายาคติแบบหนึ่งเหมือนกันเป็นอุดมคติด้วย มีอคติด้วยในตัว น้องๆยิ้มเนี่ย ต้องมีความรักแน่ๆเลย <laughs> พี่เขินน่ะน้องความรู้สึกหน่อย
<laughs> จับต้องได้ไหมคะความรักที่เอาตรง
ความรักเป็นมายาคติที่เป็นอุดมคติที่จับต้องได้มากที่สุดแล้วด้วยเหตุชนี้ไอ้น้ำเน่ามันถึงขายได้ไงคะเช่น สามัญชนอย่างวีรพรเดินเดินไป
ชนเจ้าชาย
ชนเจ้าชายหันมาสบตารักกันเลยไม่ใช่มันไม่เคยเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นตลอดเวลา ใช่ไหมคะด้วยเหตุนี้
แต่มันเกิดในมายาคติ
ใช่และด้วยเหตุนี้คุณจึงเชื่อมั่นในความรักมากกว่าสิ่งอื่นๆความรักจะคุ้มครองเราความรักจะไถ่โทษให้เราความรักจะทำให้เราเป็นอมตะไม่ตายความรักจะทำให้เรา
ค่ะ
ก้าวฟันฝ่าชีวิตอันว่างเปล่าเฮงซวยนี้ไปได้ตลอดรอดฝั่ง เราก็ตั้งนางเอกผู้คลั่งรักขึ้นมาแล้วก็ไม่มีใครช่วยเธอได้เลยตายแง่แก่ ตายหมู่ทั้งเรื่อง <laughs> ทั้งเล่มทุกคนตายหมด
spoil
นี่ spoil เลยนะคะใค
spoil เลยเหรอคะโอ
รไม่อยากเห็นนางเอกตายอย่าอ่านเรื่องนี้ตายเรียบ
้ อย่าอ่านตายเรียบ
ตัวรองก็ตายใครๆก็ตายทุกคนมีความรักหมดตายเกลี้ยง
กำลังจะบอกว่าความรักฆ่า
กำลังจะบอกว่าแม้แต่อุดมคติที่คุณคิดว่าดีที่สุดแล้วจับต้องได้มากที่สุดแล้ว เป็นสรณะที่สุดแล้วก็เซฟคุณไว้ไม่ได้แค่นั้นเอง
คุ้มครองเราอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ดังนั้นมีแต่ตายกับตาย
ใช่บวชเถอะพระเจ้าเท่านั้นที่ช่วยคุณได้
งั้นหนูไปบวชดีกว่าพี่แหม่มงั้นหนูไปบวชเพราะหนูคิดว่าทุกวันนี้ความรักมันก็ทำร้ายเราพอสมควรแต่พอเราคิดว่าความรักมักทำร้ายเราเนี่ยพอไปอ่านในตัวบทเนี่ย มันทำร้ายยิ่งกว่าเราคิดไว้ในใจอีก
แต่จริงๆแล้วเราก็กลับพบว่าหลายๆคนที่ได้อ่านก็บอกว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะเป็นเชิงบวกพอสมควรนะคะ เขาบอกว่ามันมีความรักชีวิตอยู่ในนั้น แม้แต่ในต
ความกลัวตาย
ัวละครที่แบบว่าแลดู งี่เง่าที่สุดอย่างนางเอกของเราอะไรอย่างเงี้ยผู้ซึ่งเทิดทูนความรักเหนืออื่นใดอะไรอย่างเงี้ยเธอก็เทิดทูนชีวิตด้วยมันเป็นเพราะว่าคุณหลงไหลในชีวิตต่างหากที่คุณชื่นชมในความรัก
ค่ะ และนอกจากความรักมันยังมีเรื่องหนึ่งที่เป็นพื้นฐานของเรื่องคือ มายาคติเรื่องของครอบครัว
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรื่องมันให้นางเอกมันเป็นแบบนี้แล้วก็ให้พระเอกมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ก็คุณก็ดูโฆษณากันเนอะก็จะมีครอบครัวผาสุกนะแม่ก็สวยสวยพ่อก็หล่อหล่อลูกโคตรน่ารักเลยสองคนแต่ในชีวิตจริงคุณชะโงกดูข้างบ้านคุณสิ
<laughs>
ลูกก็เวรพ่อแม่ก็ อย่างเงี้ยชีวิตจริงมันเป็นอย่างนั้นแล้วก็ คุณสอนเด็กก็แบบโอ๊ยครอบครัวจะแบบว่าที่เข้มแข็งจะ protect เรามันอยู่ที่ไหนว่าครอบครัวเข้มแข็งเห็นด่ากันกระจาย ก็เลยทำไมเราไม่มองเห็นครอบครัวก็เป็นส่วนประกอบของมนุษย์สามัญชน คนที่รักกันก็ไม่ได้สวยมากกว่า คนอื่นนะคะก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีความรักทุกอย่างเด็กก็เวรตะไลก็เหมือนเด็กอื่นๆ <laughs> ปกติ แต่เวลาดูโฆษณาแล้วก็จะ ครอบครัวนี้หาได้ที่ไหนเนี่ย
ไม่มีเลยเช่นถ้าจะเจอโฆษณามายาคติเรื่องความรักที่ดีมักเจอในโฆษณาผงซักฟอก
ใช่แม่ใจดีมาก
ยากันยุง
ทำเสื้อเลอะมาแม่
รสดีอันนี้ขอพูดชื่อนะคะประเภทผงชูรสทั้งหลายแสดงมายาคติของครอบครัวที่ว่า แม่ต้องเอาใจใส่ลูกด้วยการเทรสดีหนึ่งช้อนลงไปในผัดกะหล่ำ
ใช่ ใช่ ใช่แต่ในความเป็นจริงแม่เล่นไลน์อย่างเดียวลูกแม่งลงไปชาร์กข้างโต๊ะแล้วแม่ยังไลน์อยู่เลย
<laughs> เป็นมายาคติหมดเลย
ไม่อคติหมดเลยส่วนอีลูกก็ไม่ได้น่ารักเลยนะแบบเวนตะไลเด็กบ้าอะไรเนี่ยแบบว่าทั้งร้องทั้งด่า
ร้ายล้อมเรา ไม่ได้จำมั่มไม่ได้ตักใส่ปากแล้ว
ไม่มันกรี๊ดอย่างเดียวชักอย่างเดียวเวลามันไม่ได้ของที่ห้างอย่างเงี้ยมันเกิดอาการซึ่งก็เป็นเด็กธรรมดาเป็นสามัญชนน่ะเป็นคนน่ะ
ใช่ค่ะ แล้วตัวละครในเรื่องเนี่ย ถามจริงๆนะคะเอามาจากไหน คือเอามาจากข้างบ้านหรือว่าเราไปเคยเจอคนอย่างชาลิกาอย่างเงี้ยเจอคนอย่างชาริยาเจอคนบ้านิยายอย่างชาลิกาแล้วหล่อนก็โดนนิยายดูดแล้วโลกของหล่อนก็คือ
เดี๋ยวนะคะชลิกาไม่ในบริบทจริงๆที่ตั้งใจเขียนคือหญิงสาวผู้ติดละครหลังข่าว แต่ว่าเนื่องจากว่าเราเป็นคนไม่ดูทีวีใช่ไหมฮะเราก็เริ่ม จะเขียนถึงหลังข่าวเราก็ไปดูทีวีพอเราเห็นแบบนางเอกเริ่มพูดกับตัวเองเราก็เฮ้ยแม่งไม่ไหวว่ะ <laughs> เอ๊ะเขาจะมาไหมนะฉันนึกแล้วเชียวว่าต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเลยแล้วเฮ้ยนี่นางเอกเนี่ยนี่ขนาดนางเอกเนี่ยมันบ้าว่ะมันพูดคนเดียว
มันเป็นบ้ามันเป็นนางเอกเป็นบ้าแน่นอน ใช่ค่ะ
เราก็เลยอ่ะงั้นไม่ไหวเราก็เลย เปลี่ยนให้ชลิกาในเรื่องเนี่ยเป็นคนบ้านิยายแทนคืออ่านนิยายเยอะ แทนละครหลังข่าวต้องขออภัยด้วยนะคะว่าเราไม่สามารถ
แล้วชาริยาผู้ซึ่ง ภาษาชาวบ้านเรียกว่าอะไรอะผู้ชายเยอะมาก
เขาเข้ามาเองเขาไปเอง
ไม่แต่หล่อนก็ หิวนะ
ก็มันก็หิวอะ
จริงๆชาริยาไม่ได้หิวเฉพาะผู้ชายถ้าเราอ่านตั้งแต่บทแรกเนี่ยหล่อนเกิดมาอยู่ในตู้ปลา แล้วหล่อนก็นอกจากเหงาในตู้ปลาซึ่งเป็นตู้อบแล้วเนี่ยนะคะหล่อนยังไปนับญาติ
กับสัตว์
น้าเยลโล่
นับญาติกับ
<laughs> จริงๆมันแสดงให้เห็นถึงมนุษย์กำลังจะหลุดความเป็นมนุษย์ไป
ผู้ซึ่งสูญเสียความเป็นมนุษย์ของตัวเองไป
ใช่กำลังสูญเสียความมนุษย์ไปหล่อนต้องไปทักทายกับฮัลโหลกิ้งกือ
คุณพี่
ฮัลโหลกิ้งก่าคุณพี่กิ้งกืออะไรอย่างเงี้ย
คุณน้ากิ้งก่าแกจะนับญาติหมดทุกคนจะมีฐานันดรในทางครอบครัว
ใช่
เพราะว่าเธอไม่มีครอบครัวไงคะ
หล่อนหิวใช่ไหมคะ
อันนี้เราสปอยหมดเลยนะคะใครไม่อ่านสมน้ำหน้า
<laughs>
<laughs> หนังสือออกมาตั้งนานแล้วตั้งหลายปีแล้วยังไม่อ่านสมน้ำหน้านะคะจะเล่าตั้งแต่ต้นจนจบตอนสุดท้ายเขาได้กันหมดเลยแหละ
แล้วก็นอกจากหล่อนจะโหยหาและหล่อนหิว
หิว
หล่อนหิวเนี่ยไม่ใช่เฉพาะหิวทางกายภาพนะคะ ถ้าหิวทางกายภาพนี่หล่อนก็กินซะทุกอย่างซะทุกไปหมดเลยรู้สึกว่าในเรื่องนี่จะมีของกินเยอะมากมีแกงรันจวนมีอะไรอ่ะกินแอปเปิลกับเนยแข็งกับไวน์อะไรอย่างเงี้ยคือหล่อนหิวทุกอย่าง
หล่อนเป็นคนศรีวิไล
คนศรีวิไลและเวลากินต้องฟังเพลงคลาสสิกด้วยนะคะและที่สำคัญเนี่ยความหิวอีกหนึ่งอย่างที่มันทำให้ตัวไอเองเนี่ยพูดแบบอีเลียดนิดนึงนะคือแบบ คือจริงๆแล้วความหิวมันมาจากการที่ครอบครัวไม่สมบูรณ์แบบใช่ไหม
แต่ว่าใน
เพราะหล่อนเลยเป็นนับญาติกับทุกอย่างเลย
ใช่ใช่แต่ว่า ตอนต้นเรื่องนี่เราจะพูดถึงลูกกำพร้าไว้นะคะซึ่งถ้าใคร เป็นผู้ถนัดหนังไทยหรือนิยายไทย แบบพาฝันน่ะคุณจะพบว่าไม่ใครคนใดคนหนึ่งในเรื่องนี้จะเป็นลูกกำพร้า เหตุผลก็ง่ายๆว่าเราต่างก็กำพร้าเราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย กำพร้าแฟนมั่ง อย่างวีรพรอย่างเงี้ยวีรพรกำพร้าเมอร์ซิเดส นะคะแบบว่าไม่มีรถแพงๆขี่กับใครเขาเราต่างก็กำพร้าในรูปแบบต่างๆด้วยเหตุนี้เนี่ยนิยายพาฝันถึงเอาตรงนี้มาใช้เพราะมันสามารถดึงอารมณ์ร่วมกับผู้อ่านได้ผู้อ่านก็โอ๊ยน่าสงสารเนอะเขากำพร้าเหมือนฉันเลยฉันกำพร้าเพชรอยากได้แหวนเพชร
อืม ค่ะ อืม <laughs>
<laughs> มันเหมือนฉันเลยกำพร้าแฟนกำพร้าผัวหาผัวยังไม่ได้เลยป่านนี้ละอะไรอย่างเงี้ยคือเราต่างก็กำพร้าในรูปแบบต่างๆเงี้ยฮะ
ค่ะ
อย่างนั้น
หิวโหยทั้งผู้อ่านและตัวละครใช่
เราต่างก็หิว เราต่างก็หิวโหยมีสิ่งที่เราขาดอยู่เสมอแหละ
อยู่ที่ว่าจะไปจัดการกับความหิวโหยยังไงแต่ช่ริยาก็หล่อนก็จัดการกับความหิวโหยผู้ชายของหล่อนด้วยการเอาแม่งทุกคนเลย
ใช เอาก็มันเข้ามาเอง <laughs> ไม่ได้ไปบังคับข่มขืนใคร
หลายคนมากเลยแต่ก็ยังแพ้นวลอยู่
หรือก็มา แพ้นวล อ่านแล้วใช่ไหมหัวเราะเห็นไหมชอบใช่ไหม นวลมีชื่
แพ้นวลอยู่
อเล่นสำหรับคนที่ยังไม่ได้อ่านนะคะขอสปอยนิดนึงนวลมีชื่อเล่นว่านวลสามผัว
นวล
สามผัวพร้อมกันนะโปรดเข้าใจไม่ใช่สามทีละผัวสามพร้อมกันผัว
ผัว together
อย่างนั้น ผัว together ซึ่งเป็นชัยชนะของลูกผู้หญิงอย่างเรามาก
ฟังดูแบบว่าผู้หญิงเอามีชัยชนะเหนือผู้ชายมากเลยทีเดียว
ใครยังไม่อ่านควรจะอ่านนะคะจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ
นะคะ
นวลเธอถึงได้สามารถชาญสมรขนาดนั้น ชาญสมรนะอาจารย์ใช่ไหมมันเหมาะมากคำนี้เหมาะมาก
นวลจันทร์สมร
นวลชาญสมร
และ ถ้ากลับมามองที่ตัวละครเอกหลายคนจากหลายคนก็รู้แหละว่าปราณคือพระเอกของเรื่องแน่นอน เพราะว่าจะมีแต่ปาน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 แล้วนางเอกของเรื่องน่ะควรจะเป็นชริยา จริงๆแล้ว นางเอกของเรื่องคือชลิกาใช่หรือเปล่าคะ
อันนี้คนเขียนก็บอกนะคะแต่คนอ่านไม่เชื่อ <laughs> คนอ่านไม่เชื่อเพราะว่าเรามีเนื้อที่ให้ชลิกาน้อยมาก
ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วเราให้เนื้อที่ชริยาเยอะมากเพื่อที่จะหลอกคนอ่านให้เข้าใจว่าเนี่ยคนนี้จะเป็นนางเอกนะ แต่ว่าโดยบริบทของนางเอกคนนี้เขาแย่งผัวพี่ตาใสเลยนะ คือแฟนเขาก็คือ สปอยเลยไหม เขาแย่งปานกัน
สามเศร้าเพราะเรื่องบอกแล้วว่าสามเศร้าน้ำเน่าสามเศร้าร้าวราน
สามเศร้า เขาก็แย่งผู้ชายคนเดียวกันแต่จริงๆแล้วพี่สาวเนี่ยได้ก่อนจริงๆแล้วเนี่ยในบริบทของนางเอกเนี่ยนางเอกต้องเป็นคนหลีกทางไปโดยสงบและเศร้าสร้อยแต่เปล่าชีฟาดผัวพี่เลย
นะคะ สามีของฉัน ใช่ <laughs> เลยไม่ใช่ขนบนางเอก
ไม่ใช่ขนบนางเอกแล้วเป็นดันเป็นขนบตัวร้ายด้วยแต่ว่า
ใช่ ขนบตัวร้าย
คนอ่านจะไม่รู้สึกเพราะว่าคุณถูกหลอกโดยเนื้อที่ไงฮะ ว่าเฮ้ยเนื้อที่ที่พูดถึงเยอะๆเนี่ยก็ต้องเป็นนางเอกละคนนี้
ใช่ค่ะ เพราะชาริยามันพูดเกือบทุกบทเลยแต่ขณะเดียวกันชลิกาหล่อนกลายเป็นผู้หญิงที่ต้องนั่งอยู่ตามมุมห้องและอ่านนิยาย
ใช่มัน อ่านนิยายแล้วฝันถึงผู้ชาย
แอบชอบนายร้อย
ในร้อยข้างบ้านถัดไปสามหลั่ง
ใช <laughs> จริงๆแล้วนี่มันเป็นขนบนางเอกเหมือนกันกับการที่เป็นนางเอกที่ไม่พูดอะไรเลย น้องแย่งผัว
ก็เงียบ
ก็เงียบนะคะ ปราณจะไปอยู่กับชลิยาก็เงียบปานไม่มาหาหล่อนก็เงียบหล่อนเงียบทุกอย่าง
เงียบ
แม้กระทั่งยอมปิดร้านทุกวันจันทร์เพื่อจะได้มานั่งเอามือเท้าคางมองดูผัวตัวเองหลับ
<laughs>
มันเป็นขนบนางเอกแนวไหนกันแน่คะตรงๆ
แนวฝันเฟื่องสุดขีดครั่ง ชีบ้ารัก
<laughs> และขณะเดียวกันปราณในฐานะที่เป็นพระเอกปราณก็ไม่ได้เป็นพระเอกแบบเต็มตัว ในขนบเพราะว่ามันไม่ได้ทำอะไรเลยพี่แหม่ม
เดินไปเดินมา
เดินไปเดินมา เดินมาในบ้านดูแผ่นเสียงเดินเข้าไปในสวนมองแม่น้ำ
ลืมตาหลับตา
ลืมตาหลับตาจบ มันมีเอฟเฟกต์อย่างเดียวคือมันต่อยก็
กินกิน กิน ใครเอาอะไรมาให้กินแม่งกินเรียบ
กินหมดทุกอย่าง
ไม่จ่ายค่ากับข้าวด้วยนะไม่มีตอนไหนที่พูดว่ามันช่วยแชร์ค่ากับข้าวเลย
ใช่ มันก็มันโหยหา
<laughs> กินอย่างเดียว
กินทุกอย่างเดินมองกินเดินมองกินเดินมองกินแล้วก็จบไปแบบนั้น
แต่หล่อ
หนูคิดว่าปานไม่หล่อนะ
บ้าต้องถาม นักอ่านหญิงนักอ่านหญิงขอเสียงในอยค่ะปานหล่อไหม
มโนภาพ
เอาหรอ
หล่อหนูอาจจะไม่ใช่ผู้ชายไม่ชอบผู้ชายอาร์ตผู้ชายติดเท่าไหร่แต่คิดว่าปานคงเป็นผู้ชายสุขุมนุ่มลึกในภาพ
เขาพูดน้อย
พูดน้อยเอามือล้วงกางเกงแล้วมองไปที่ยอดไม้
เขาพูดน้อย ใช่ ก็นั่นแหละเพอเพอมิวสิกวิดีโอทั่วไป
รู้สึกว่าปา
ปราณ ปราณคือมิวสิกวิดีโอ
นจะออกมาพร้อมกับมิวสิกวิดีโอเมื่อเขาจะนั่งพูดน้อยไม่พูดอะไรเลยเอฟเฟกต์เขาอย่างเดียวคือต่อยหน้านาทีนั่นแหละเป็นครั้งแรกที่หนูเห็น ที่เห็นนะเห็นปานเขาออกลีลา
เฮ้ย spoil อะมีต่อยหน้านาทีด้วยทุกคนอ่านรู้หมดเลยอะ
ก็พี่แบบว่า spoil อะไรอย่างเงี้ยโอเคก็ spoil มีต่อยหน้านาทีด้วยเป็นครั้งแรกที่ปานได้ออกมาแล้วชลิกาบทบาทนั้นทำให้ชลิกาได้แสดงบทบาทนางเอกด้วยการเจ็บไหมคะ
ใช่
ปวดไหมคะ
แล้วโดนปั้มเลยโอ้โหหนังไทยมากๆเลยอ่ะเห็นไหม
ระหว่างที่เอามือ
คือนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าผู้ชายปากแตกมาอย่าไปซับเลือดให้เดี๋ยวโดนปั้ม
คือมันเป็นขนบที่แบบว่าเอายาไปป้ายที่ปากที่แตกแล้วเอามือจับแขนนางเอกแล้วมองหน้ากันและร่วมรักกัน
โดนเลยค่ะเพราะฉะนั้นน้องๆสาวๆให้ระวังนะคะผู้ชายปากแตกมันช่างแม่ง
เนอะ
<laughs> อย่าไปจับปากมันเดี๋ยวโดน
ได้เป็นผัว จะได้เป็นผัวได้อัตโนมัติเลย
เดี๋ยวโดน มันอันตรายมาก
ใช่ค่ะและตัวละครอื่นๆตัวละครอื่นๆก็ถูกสร้างขึ้นมาประกอบกับเรื่องให้มันให้คำว่ามายาคติมันชัดขึ้นโดยเฉพาะคุณลุงธนิต เนี่ยไปมา around the world มากโดยเฉพาะตะวันออกกลางคืออยู่ญี่ปุ่นมาก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ มาตุรกีมาแถบตะวันออกกลางเพื่อหาซื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยและที่สำคัญเมื่อลุงธนิตได้เดินทางไปยังต่างประเทศเนี่ยผู้อ่านจะเห็นภาพต่างประเทศนั้นชัดมากโดยเฉพาะที่เนปาล ใช่ไหมคะโดยเฉพาะที่เนปาลถามตรงนี้การสร้างฉากจากการเดินทางเนี่ยพี่แหม่มได้เดินทางจริงๆไหม ได้ไปเนปาลได้ไปตุรกีได้ไปไหนอะเยรูซาเล็ม
สารภาพเลยนะคะก็นอนกระดิกทรีนดู Discovery Channel ไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนเลยด้วยซ้ำ
ไม่ได้ไปไหนเลยจริงๆอยู่กับบ้านดูทีวี
หัวเราะอะไรอะหัวเราะดังๆอะลูกอะ
นั่งดูจากสารคดีแล้วเอาไปสร้างเป็นบท
อ่ะแน่นอนค่ะคุณอย่าคิดว่านักเขียนแบบว่าเขาจะดูเทๆอะไรอย่างเงี้ยคือเอาตังค์ที่ไหนอะ
ต้องเดินทางเพื่อไปหา inspiration แล้วมาเขียน่ฉาก
ผู้นั่งอยู่
ไส้แห้ง
มีปัญญาต่อ Discovery ก็เดือนหลายตังค์แล้วนะ คือแบบว่าเฮ้ยมันเป็นอาชีพที่แบบไม่เอื้อต่อการอยู่ดีกินดีแต่อย่างใดอย่าเอาอย่างนะคะอย่าเป็นเลยนักเขียนเชื่อพี่เป็นอย่างอื่นเถิดเป็นจน
ดังนั้นนักเขียนไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปทั่วโลกเพื่อจะไปหาฉากฉากหนึ่งเราสามารถเสพจากทีวีแล้วถอดเม็ดทรายที่มันตกบนหลังคาถอดกระแสพายุที่มันพัดเข้าไปประตูบ้านจาก Discovery Channel
ใช่แล้วค่ะนี่เราโฆษณาให้ฟรีๆนะคะใครเป็นคนของ
นับว่าเยี่ยมยอดมาก
Discovery อยู่ณที่นี้โปรดรายงานตัวกับนักเขียนด้วยค่ะสัญญากำลังจะหมดแล้วต่อฟรีไหม
ว่าส่วนหนึ่งของนิยายเรื่องนี้มันมาจาก Discovery จริงๆ ดังนั้นในการจะเป็นนักเขียนเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเราต้องเดินทางไปเยอะมาก
แต่ว่าถ้าคุณได้เดินทางก็จะประเสริฐมากนะคะจะบอกให้มันอาจจะได้คุณอาจจะได้ตอนอื่นไงนั่นหมายความว่า เดชะบุญว่าตอนนี้มันเผอิญเข้ากับท้องเรื่องแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ผ่าน Discovery Channel นะตอนที่เข้ากับท้องเรื่องแต่นี้เรายกเมฆกันแหลกลาน ศัพท์เขาเรียกนั่งเทียนน่ะ <laughs> มันก็จะแบบว่า
โอ้ยพี่แหม่ม
นั่งเทียนเขียนเอา ใช่ไหมคะในหลายๆครั้งมันก็จะ
นะคะ
เราก็จะไม่ได้โชคดีแบบนั้น
อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจเป็นสิ่งรอบข้างที่ผลักดันให้พี่แหม่มสร้างเรื่องสร้างตัวละครสร้างฉากขึ้นมาเป็นอย่างนี้และที่สำคัญเนี่ย เทคนิค มาพูดถึงเทคนิคกันดีกว่าเทคนิคในการเขียนนวนิยายเรื่องนี้เป็นนวนิยายเรื่องแรกด้วย
ค่ะ
หนูอยากรู้ว่าพี่แหม่มชอบอ่านวรรณคดีไทยหรือเปล่าพวกร่ายดั้นเพราะเวลาหนูอ่านเรื่องไส้เดือนตาบอดในเขาวงกตมันคือการอ่านร่ายดั้น มันมีการส่งสัมผัสสละและที่แบบ มันทำให้เราไม่ได้อ่านแบบอ่านแล้วจบเลยแต่มันอ่านแล้วมันเด้งขึ้นลงมาแล้วเด้งขึ้นอันนี้ตั้งใจ ให้มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
ตั้งใจให้จริงๆแล้วเนี่ยความตั้งใจแรกอย่างที่บอกค่ะอยากจะเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่งที่มันคุณไม่เคยอ่านน่ะมีลักษณะเฉพาะตัว เรามีความรู้สึกว่าหลังๆเนี่ย การอ่าน การเขียนก็เถิดการอ่านเนี่ยกลายเป็นเรื่องของ